ไม่ ฉันจะตายไม่ได้ ฉันจะไปหาลูก ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
แม่ แม่จ๋า
นางเอ้ยมานี่
หากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ได้โปรดให้โอกาสเรา
โอ๊ยชีวิตแกน่ะมันไร้ค่านางกุลี
งานประจำปีนี้ แกก็ห้ามไป
มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงเพคะ
เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันจะไม่มีวันยอมรับมันนางชาวบ้านชั้นต่ำ
ถ้าแค่นี้ดูแลไม่ได้ก็เอาเงินของกูคืนมา เอาคืนมา
เอื้อย เอื้อยลูกแม่
สงสารแต่แม่ปลาบู่